เออพี่เจ้าพญา
อีกไม่กี่โลแล้วเนี่ยประมาณสิบโล
เจ้าพญานาคเร่งทางเร่งมา โอ้ยอันนี้ได้แค่ข้าวเดียวเท่านั้น
ถ้า
จริงๆรอบนี้เรามาน้อยนะ น้อย
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วคันเดียว ครั้งที่แล้วคันคันเดียว คนขับรถมาคนเดียว <laughs> มากับเพื่อน เขาไม่ไหวเอาเพื่อนมา เมื่อกี้นั่งแบบสบายเสียงเดียวไม่มีที่ชาร์จแบต
ใช่รอบที่เราไป
เอองั้นมีไง
อืม
อันนี้ไม่มี
ที่ไปเราไปกฐินนะมี
เสียเสื้อเดี๋ยวไปซื้อเสื้อ Happy Birthday ดีกว่า เสื้อสวยมันทำสวยสี มันทำสองสี ทำสีม่วงกับสี
เดี๋ยวหมอนอิงเจอผมก็อีกแล้ว แอบมา
อืม
ไม่บอกใครอะไรเงี้ยมันชอบพูดอย่างเงี้ยหมอนอิง เพราะผมไปไหนไม่เคยบอกใครอยู่แล้ว
อืม
<laughs> อยู่ดีก็โผล่
ทำได้ทุกอย่าง สาว Amezon
ไปถึงก็มีมีคิวที่อุดร
อืม
ยี่สิบสามกุมภาไปอุดรเปีย บ้านเพื่อน <coughs> เขาจัดงาน เขาเรียกงานอะไรวะงานประจำหมู่บ้านเขาแล้วเขาจัดเขาจ้าง
อืม
เขาบอกเขาบอกมึงต้องไปเขาบอกเงี้ย
จ้างเนี่ยนะ
<laughs> ถ้ามึงไปที่อื่นไปได้